ไอ้ไอ้ดึงแหไปมัน
สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวนายสายเลาะ นี่มามือนี่มา มาหาวานป่าบ่ได้ก็เลยสิลากเอาปะนี่ จากวานวานบ่ถือวันนี้สิลากเด้ น้ำเลิกประมาณ เกือบสองเมตร วันนี้สิเอาแหมาลากเอาสิได้บ่รอเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาสองหนุ่มสิลากป่าแล้ว อืมเอาซ้ำลงไปเล่นน้ำได้นี่ แต่เบิ่งป่าสิได้บ่
ไอ้ครับดึงแหมันขึ้นมาครับดึงดึงหลายแหลงครับ
อืม ผู้หนึ่งเสือชูชีพผู้หนึ่งห่วงยาง เอา
มาครับ
สิได้บ่นี่ จากวานบ่ได้แล้วสิลากเอาบัดนี้ เอาไปบัดนี้ ลากไป
นี่นี่
อืมอืมเอา
โอ้โหเดี๋ยวนะ มึนมึนมึน
เอา มีห่วงยางแล้วก็ลอยมาเลย
นะครับตีฝาออกแล้วครับ
ห่วงยางก็มีแล้วเออไล่ปลาไปน้ำ
ว่าเอาเอาตรงนี้มันดูว่าเออเนี่ย
เออเอา เอาจะได้ก็เอา
โอเคว่าไม่ได้
ไปไปลากไป
เพราะว่ามันสูงกว่าเพราะน้ำมันลึก
เอาก็มันก็ไล่ไปเรื่อยตัวเนาะ ก็ไล่ป่าไปก่อนตัวซ้ำไล่
เอาเอาลงต่ำๆกว่านั้นอีกก็ได้
ก็ซ้ำไล่ป่าไปตัวเนาะ
มันต้องเอาให้สุดเอ้ย
ตำนี่ปลาตำเฮ้ยหยัง
ว่าไอ้ขาหัวฟังมานี่
เอาก็ตีน้ำมาตัวเนาะ บักทัดคือบ่เลิกบักสอคือเลิกคักแท้สั่ง
เอา เดี๋ยวผมมาสิลงฟังนั่นไง ไม่ใช่ฉันลงฟังนั่นก่อน
บ่มึงเอาห่วงยางเนาะมันก็ดันโตขึ้นเนาะ
ไอ้ลองบ่ต้องเอาของอยากเบิ่งคือผมว่ามันบ่ยืนบ่ได้ยอดห่วงอยาก
เมียน
แม่นครับ
ที่ไอ้เป็นยังไปให้สิงมใหม่
โอ้ย
นั่นง่ายเลยบัดนี้ เริ่มตื่นแล้วไอ้
เออเออเขตนี้มันก็เริ่มตื้นแล้ว
ว่าช่วงนี้ของมันสิมีพักให้ยืนอยู่ ของช่วงนี้มันสิมีพักให้ยืนอยู่ ช่วงต้นบักฮุ้งนี่นี่ช่วงต้นบักฮุ้งมันสิมีพักให้ยืนอยู่
นี่ช่วงนี้แหละสิมีนี่
คล้ายๆว่าสิกั้นไว้นะ
ครับ
กั้นระดับความลึกไว้
ลงไปเรื่อยใช่ไหม
มันตื้นแล้วช่วงนี้ตื้นแล้วบ่เลิกแล้ว
ไอ้เหี้ย อ๋อเห็นดีครับ
บรรยากาศลมหนาวอยู่หนาวช่วงสุดท้ายแล้วช่วงนี้
บ่แม่น
บรรยากาศอากาศบอกว่าหนาว
ผมว่ายืนได้หรอบ่
อืม
หนาวทิ้งท้ายแล้ว ยืนได้อยู่ขอบขอบสระ
ไอ้ปะย่างเร็วๆปลามันสิว่ายย้อนกลับมา
นี่ นาข้างๆเพิ่นก็ เฮ็ดนาปังแล้วเพิ่นสูบน้ำใส่นาอยู่ นา ข้าวเพิ่นกำลังขึ้น ข้าวเริ่มเขียวแล้ว เฮาสูบบ่ไหวดอก
อ๋อวันนี้ไปใช้ให้หน้าเหรอวันนี้
เอาป่าบ่ทันได้ได้เนาะเนาะ
ไอ้ผู้ใหญ่บ่ไปแล้ว
ลากมาลากมา
มามา
พากันลากมา
คือมันติดดินช่วงนี้นี่นี่ พอมันติดดินช่วงนี้ครับช่วง ช่วงที่มัน ระดับน้ำมันซ้ำกันที่มันมีช่วงนั้น
อืมเอาพากันลากมาบัดนี้ <laughs>
ได้ได้ได้
ไอ้เอาคืนฟังนั่นนะ ไอ้เอาคืนเลยครับ
ปลาสนบ่ ปลาต่ำบ่
บ่ว่ามันเหี่ยบ่อันนี้
ลากมามองตื้นๆพี่ได้ไล่มาเลย
โอ้แถวแถวมันไปของโน้นนั่นไง
เหี่ยของนอน ไอ้ผมปล่อยตายเหี่ยแล้วเด้อครับ
เอาคือปล่อย
ก็งมเอาเลย
<laughs> หมาบ่ได้
ฮะ
โอ้นี่นี่นี่
ผู้หนึ่งหมาบ่ได้ปล่อยแหแล้ว
เปลี่ยนไม่ดีไม่แล้วครับงมมาดิ
วางแล้วงมเอาไปเลยเอา
งมบ่ฮอด
หมาบ่ฮอด ฟังซ้ำบัดนี้เอาปล่อยแหแล้ว
มองนี่ยืนได้ตอน มันเป็นนอน
อุตส่าห์ว่าสิมาฮอดฟังหมาบ่ฮอดซ้ำ
ไปฟ้าฟ้า ถ้ามันกดเฮียก่อนอันดับแรก
ผู้ ผู้หนึ่งปล่อยแหแล้ว
ว่ามันของ
บ่หรอกไอ้บอกบอก หาจุ่มแล้วก็ดึง ดึงข่าวเอาก่อนไอ้ยืนนี่แหละ แล้วก็ดึงข่าวเอาก่อนเราค่อย เดี๋ยว
อืมเอา คือสิได้หลายอยู่ดอก
เนี่ยนั่นได้ได้ปลา
นั่นได้ปลานั่นตัวหนึ่ง
นี่ได้ปลาละตัวนึงนี่ นี่ปลาข้อใหญ่นี่ ไอ้มันนี่ได้ปลาข้อใหญ่แล้วนี่
มือหลักไปต่อไป
นี่ปลาข้อใหญ่นี่ไป
ไอ้ต่อหลักไปต่อไป
นะ
โอ้โห
โยนไปใส่แปลงผักอีก
นี่ครับจูมันอยู่นี่ไอ้
อยู่มันนี่
นี่ คือจะไหนต่อ
มันมาเนี่ยมันมาเกิดยังในน้ำนี่ มันมาตายน้ำสิ
หญ้ามัน
ขาวมาครับไอ้
หญ้านี่มันทนอยู่แล้วเนาะ
อันนี้หาจุ่มเขาหาเยี่ยมมันเงี้ยไหมนี่ อันนี้
อ่ะ อ่ะไปต่อไปนี่เอา มาทารุ่นกันว่าสิได้บ่ป่า ลากน้ำเลิกแม่นลากน้ำตื้นใคร พากันลากน้ำเลิกพร้อมเนาะ
นี่ถ้าเลยนี่มันก็ตื้นอันนี้ช่วง
ครับ
มันเป็นน้ำตื้น
ของทัดคันเลยโค้งก็ตื้นแล้วล่ะ
ดูเขาดูเขา
อืมเอา
ฟังสีบ่ได้กะ
เออสิบ่ได้คือบ่ได้ตัวเนาะ
บ่ได้บ่ได้อะ
หันบ่ได้ก็บ่ได้ซะแล้ว อืมเอาไป
มี เหลือขาก็บ่ฮอด เรื่องผัก
ไม่ไปเห็นยังไง
อ๋อนี่นะระยะทำการ
เอา
เอามาวันนี้ระยะทำการแล้ววันนี้เอา
เพราะว่ามันก็ขอบเบี้ยว คนก็กะ
ที่จริงลากลากแค่ช่วงนี้ก็พอแล้วแหละ ป่านอยู่ช่วงนี้แหละ
ป๊าดเอาขึ้นที่เต็มเฮียครับ
เออล่นเลยแล้วนี่
เออมันบ่ไป
ค่อยๆย่าง
ตำแหตึกตักตึกตักเลยเนาะป่าเนาะ
มันมาตับตับ
มันสิไปอยู่ไสหือป่าหือ มันคือสิว่าตำแหจักโตเลยเนาะ
มันว่ามี
เขาไปกินหมดแล้วบ่
บ่แม่นว่ามันไปใส่มันว่ามี
เขาลักไปกินหมดแล้วบ่
มันว่ามีป่า
อยากเขาลักไปกินหมดแล้วล่ะป่าเบิ่งแล้ว เบิ่งบรรยากาศรอบข้างไปนำ อืม เอาไป ระยะทำการ
บ่ได้เห็นว่าเขาก็เห็นแล้ว แสดงว่านี่รอว่าเขาเขาดูแหฉีกครับไงล่ะมันแบบ นี่มันต้องเอาจักซ้ำ
ร้อยสิบ่ต่ำอยู่บ่
เนาะสิบ่ได้อยู่บ่
ป่ายังสิบ่ต่ำตึกตักตึกตักเลยเนาะ
เฮ็ดจังไดอีกแล้วเนาะ
เออ
สิบ่ได้
ขนาดวานคือติดอยู่ผัด ลากคือสิบ่ติดซะนะ ไอ้มันลุ้นกันว่าสิได้บ่เอ้า
นาทีทอง
แค่นั้นแหละ
นาทีทอง
อืม นาทีทอง
เอาขึ้นทั้งที
เอาขึ้นรถตัว
ปลากระเบียนก็มีนี่
อืม บ่มีจักโต แล้วซื่อๆบ่ได้หยัง
ว่าขนาดสองตัวที่ไปไปยังไม่ได้อ่ะ
<laughs> นั่นได้ปลาอยู่ปลากระป๋องนั่นได้ปลากระป๋องน่ะ ได้ปลากระป๋องอยู่ ติดกระป๋องโคกมาอยู่
เอ้ยเอาไป
<laughs>
เอาอีกไปรอบหนึ่ง รู้สึกไง
เอาอีกรอบนึง
มันเปียกแล้วนะครับ
อืมได้
เอาขากลับบ่
ได้ลงและทัดว่าวนกลับบัดนี้
กลับก่อน
รอบนี้บ่ได้
ไอ้กลับกับทางนี้เขาวนกลับ
ฟาว อืมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นไว้เด้อนี่
เขาสาว เขาสาวน้ำบ่ไอ
เขามาดันให้แน่นี่ เอานี่ไปแล้วพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบายซ้ำนี่แหละ
สวัสดีครับ
รอบนี้บ่ได้ดอก
เอาวันเสาร์คนน่ะสิเบิ่งหลายเด้เขาหยุด